อันนี้จะเป็นลวกผักขมท่านผู้ชม หลายคนว่าผักขมยังคือสีแดง ผักขมสี เก็บในสวนนี่แหละ ผักขมสีกับผักขมเขียว น้ำมันจะสีแดงแบบนี้เลยกำลังเตรียมเมนูอาหารเย็นวันนี้ แต่ละมื้อก็จ้าสิกินหยัง อาหารก็ถ้าเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เพราะมันนั่น คุณยายผัดเก็บขี้เหล็กมาใส่คุณยาย
นั่นนี่แล้ว
หน้าบ้านนี่ คุณยายผัดเก็บเก็บขี้เหล็กมาบางคำก็เลยบ่ได้แกงแกงบ่ทันก็ไว้แกงมื้ออื่นแหละต้มขี้เหล็กไว้บ่ทันได้เห็นจักน้ำบ่บุญนี่
นี่แล้ว
สองรอบพอแล้วพอดียายรุ่นแล้วแกงขี้เหล็ก
นี่แล้วว่าเอาสิ
เอาผ้าขาวใหญ่มากเนี่ยมันมันบ่เบิดเนี่ยจักได้ยังกินแรงเนาะกับข้าวก็มีแค่นี้แหละพี่น้องอันนี้ตำบักทั่ว อันนี้แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กเอามาจากเถียงยายรุ่นแล้วแกงพอดีเนาะอันนี้จะเป็นย่างเนื้อกับอ่าไข่ลูกไข่เป็ดแล้วก็ลวกผักขมแล้วก็แจ่วปลาแดกคุณยาย กินยายบุญกิน แม่น้องเมย์จะไปทางไหน
โหเทไปทางจัก
เขากินอิ่มไปแล้วบ่
เขากินดีแล้ว
กินข้าวบ่ได้พร้อมกันพี่น้องไปกินไปไป
ค่ำเลยจ้ะ
เมื่อลูกมันจับโลนแกะบอก
น้องทำก็ไปไต่แมงกีซอนน้ำเขา เขาสวรรค์ลงไปไต่แมงกีซอน
ไปหรือไป
อืม แมงกีซอนในตู้เมื่อเขาซื้อบ่ขัวแท้จริงผักขมเนี่ยมันก็แซ่บอยู่นะพี่น้อง อืมแต่อยู่บ้านบ่มีครับบ่ค่อยมักกิน แต่ซุมื้อมีแต่บ่มีเก็บกินแต่กี้บ่มีก็บ่ค่อยกินดอก ตั้งแต่ซุมื้อนี้หมอแนะนำมีแต่ให้กินผักเยอะๆกับไข่จังซี่นะก็เลยกินคุณยายเรามักเอาไปแกงอ่อมไหมผักเกิดเองตามธรรมชาติสวัสดีท่านผู้ชม สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า
มัน
ปกติแกงขี้เหล็กบ่มีมักกิน เนาะ ถ้าแกงใส่ไข่มดแดงแห้งแซ่บแต่ว่าช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังมีเด้ แต่ว่าในตลาดในเมืองนะเขาเจ้า เริ่มขายแล้ว แต่เขาจะขายเป็น เป็นจานเป็นกล่องอะไรเนี่ย
แพง แพง
อืมยายลุบุญก็ตักข้าวคนหลายโพดโพ
มันอึด
เดี๋ยวจะกินไม่หมด
หมดเกลือมาหน่อย
แม่น้องเมยก็มาแต่ขายมัน จักได้มันจักถุงบุทั้งหมด ไปขุดมันขายพี่น้องกะ ไปข้ามโพด ไปขายแต่ในบ้านข้างในเนี่ย เหลือสองถุงมามื้ออื่นเช้าว่าจะไปขายอีกว่าจะไปขุดอีกมื้ออื่น เพราะอาศัยขุดขายช่วงนี้เขาเจ้าซื้อช่วงนี้ หลังจากช่วงนี้ไปแล้วก็สิเขาสิบ่ซื้อเด้
เดือนสาม
เพราะมันเป็นช่วงเทศกาล งานนั้น จำขวัญเข่า มันสิมีเผือกมีมัน มีเหล้ามีไก่ต้มจังซี่นะ สินพื้นแพรว่าบ่ยาย
อืม
สินพื้นแพรว่า เหล้าให้ไก่ต้ม บุญเดือนสามเขาว่า แต่ว่าขายช่วงนี้ได้ขาย ก็เลยไปขุดมาขายอันที่เหลือบริหนึ่งบ่บุญ เข้าไปใส่สัก
เด้หนึ่งทาง
ขบวนหนึ่งไว้ เมื่ออื่นก็ว่าไปขุดอยู่ขุดขาย
เออตรงนี้
พอมันได้ขายอยู่ อากาศเงียบเลยพี่น้องมื้อนี้ เงียบบ่มีลมมิดซีรีใบไม้ก็บ่ติ่งเด้
มันฮอต
แต่ว่าเริ่มจะร้อนแล้วล่ะ
แดด แดดเบิ่งเนอะ
แต่ว่ากลางเว้นช่วงบ่ายอะก็สิร้อนๆแต่มื้อนี้ช่วงๆคล้ายๆกับฝนสิตกแน่ เหมือนฝนสิตกบ่ ปกติยามนี้ฝนมันตกห้ำ
เก้าฝนตกเดือนสามเนาะ
ห้ำดอกมะม่วงเด้ มะม่วงก็ต้องเป็นหมาก มื้ออื่นเช้าจะป่นปลาดุกยาย ปลาดุกขังอยู่ในไหนะสามสี่ตัว ป่นปลาดุก ลวกดอกสะเดา แล้วแกงเส้นยังไง แกงใส่กระดูก แกงขี้เหล็กมันต้องใส่ใส่หนัง แล้วก็ใส่ไข่มดแดงแซ่บ แต่ว่าอาหารการกินเนี่ย ก็แล้วแต่คนมักเนาะขึ้นอยู่กับคนชอบ มันก็สามารถเฮ็ดได้หลายอย่างเฮ็ดได้หลายวิธี แต่ว่าแต่ละแบบก็ แซ่บไปคนละอย่าง ถ้ามันสิแกงแบบลาวๆ มันจะเข้มข้น เนาะ ฮ้อนๆแบบนี้ไปไต่เขียดได้เด้ เดี๋ยวจากมือสิพาไปไต่เขียดพี่น้อง พอดินมันเริ่มแห้งแล้วเขียดมันออก น้ำอยู่ในพายกระบอกเบลยาย ในสระบัวก็บ่ได้เลิกเลยแค่นี้
อ่าคือบอกว่าหรอก
แห้งมันล่ะ บัดแห้งแล้วก็โคบๆตอนนั้นน้ำยังเต็ม สระอยู่ อาหารที่คุณยายมักคืออาหารพวกนี้แล้วบ่กินเด้ พวกกุ้งปลาหมึกแล้วบ่กินพวก ปลานิลพวกเนื้อพวกหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วบ่กิน ส่วนใหญ่แล้วกินแบบลวกผักแจ่วปลาแดกตำหมักถั่ว แกงกบแกงเขียดนกหนูปูปีกแบบนี้อาหารแบบบ้านๆบ่หันกระบายมะขาม ช่วงนี้ก็สิเป็นฤดูมะขามสุกกระบายมะขาม
มีก็บ้านเขา
เบิดหันก็กินข้าวกับขนม หลังจากที่กินข้าวแลงแล้วพี่น้องจ๋า พอดีอากาศก็อยากร้อนๆแหน่จักหน่อยแต่ว่าพอดึกมาแล้วพัดอากาศเย็นเด้พอเหมาะน้ำหมอกลง แต่ว่าสิร้อนแต่ยามช่วง นี่แหละ ต้นไม้ก็บ่รดบ่ได้ เพราะว่ามันแห้งเริ่มแห้งแล้ง ต้องได้รดน้ำทุกวัน ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็ต้องได้โฮดเพราะว่าต้นมะพร้าวนะ มันต้องการน้ำ ถ้าปลูกใกล้น้ำหรือว่ารดน้ำทุกวันนะมันสิ โตเร็ว ออกลูกเร็ว อันนี้ปลูก สามปีนี่เด้ สังเกตเบิ่ง โอ้ยมาหน่อยก็มาน้ำทำเว้ยเอิ้นไปแม่ มันมาอย่าง
คุกกี้ คุกกี้
สิเป็นหมากแล้วฮังก็ปลูกเนาะ
ว่า
สามปีนะจ๊ะ
มันเดี๋ยวเขากับคุณนี่
ประมาณนั้นบ่เกินห้าปี บ่มีว่าน่าสิออกลูกเด้อันนี้มันเป็นลำต้นแล้วเด้ เริ่มเป็นลำต้นแล้วดีแต่อยู่ใกล้น้ำก็เปิดน้ำ หดซุมื้อ อันนี้อันนี้บ่แม่นว่า เปิดก๊อกน้ำเด้พี่น้องอันนี้จะเป็นเอ่อ เพิ่นหยังล่ะ ใส่อันมอเตอร์ปุ่มอะ ไดโวเนาะ ปิดน้ำเดี๋ยวทำ เสียบปั๊มน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำในอัน น้ำในสระ โอ้ยหมากับมาน้ำ มึงมาอย่างเดี๋ยว มา ซื้ออย่างนะท่านนี่หมาเจ้านี่ ฮะ
ไปยังอะไรอ่ะ
ตั้งไว้แล้วว่างอ่ะ
บอสเจ้าตั้งซื้ออะไรเนี่ย เอียงนะ
คุกกี้
อือฮึ
อีปุกกี้ นี่ มันเป็นเพศเมียนะจ๊ะบ่เป็นเพศผู้กับเรือม้าตัวเดียวแล้วพี่น้อง
คุกกี้
แท้จริงนะมันได้ลูกหาตัวแต่ว่า เอาให้ชาวบ้านเขาจะเอาไปเลี้ยงมาแล้วส่วนใหญ่จะตัวดำ หลายคนบอกว่าเลี้ยงแทนกาแฟ มันเป็นสีกาแฟเลยพี่น้องเนี่ย
เอาเออกาแฟไปใส่เลย
อ๋อสีขาวๆเลยตายมันเลย
มันกำลังโต เมื่อนะบ่มีวิ่งขึ้นสวนฟังนั่น
เอา
พอแนมหันหลัง
ตายไปเลย
จะเฮิงแล้ว
เพราะว่าวิ่งตามห้องแงงแงงอยู่
มันจะหูเมื่อโอ้ย
เอา
มันบ่สำบาย
ว่าอยู่บ่เห็นแต่เฮิงเลย
มื้อตื่นแต่เช้าเด้อทำ ไปขุดมันขายเพราะว่า
เป็นดึก
ถ้าสิได้ขายก็สิได้ขายแต่แค่พรุ่งนี้เด้ พรุ่งนี้มื้อนี้พรุ่งนี้เพราะว่ามันเป็นใกล้เทศกาลแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้า
สบายดี
เนาะ แต่ว่าแม่น้องเหมยไปคำบางคำเนี่ยมันคำโพดละกะ ยังเหลือสองถุง
มันไหลมาเดียว
ถุงละยี่สิบบาท
มันไปตะเวนกระเบิด
มื้ออื่นน่ะกะเฮ็ดเฮามันออกอยู่ เฮ็ด
ออกอยู่เหรอไม่ชอบจะแบบคง
เฮ็ดกะสิยาปลูกอะไรพี่น้อง
ขอ
มันเบิดเสื้อมันแหละแม่เนาะบ่อยากออกเนาะ
คือไวแท้
บอกว่า
อืมมันออกกับเล็กๆน้อยๆมันคล้ายๆคือเก็บรอบเดียวแล้วก็เบิด
คือสิเบิดไวแท้
ได้เงินยังฮอดพันหรือยัง
มันได้เงินพันหา
หังก็ได้เงินพันห้า
บ่คุ้มครับ
ลงทุนปลูกเห็ดสี่พันบาทหังก็ได้เงินพันห้ายังบ่ทันได้ครึ่ง
บ่ฮอดบ่ฮอดฮอดเกิ้ง
เออแล้วไอ้เห็ดเห็ดน่ะ
ลุบเลย
เริ่มสิเซาออกแล้วมันแบบออกมาลอมมาลำแต้มแต้ม
ออกกระเหงาง่าย
มันบ่คือแต่กี้เนาะ
ดอกสองดอกเหงาสองสามดอก
ปีหน้าคันเป็นแบบนี้บ่มีบ่ปลูกอย่าได้เห็ด คันปลูกบ่มีก็สิลงทุนเองทำเองขายเองเดี๋ยวจะเป็นคู่แข่งเองเออเอาสิ สิจ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดเนี่ย แท้จริงนะยายมาเราก็เฮ็ดเป็นเด้เสือเฮ็ดเราเคยปลูกเฮ็ดมาก่อนยายมาลุงเลินเราเคยเลี้ยงจิ้งหรีดเคยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาก่อน เนาะแต่ซุมื้อแล้วว่าเราบ่เฮ็ดมันยาก
อุ้ย ปาดคอ
เราก็อยู่สองผัวเมีย
ว่าไง
บ่มีว่าสิจ้างให้เพิ่นเฮ็ดอยู่อืม เดี๋ยวเฮ็ดเองมันก็ ลงทุนบ่หลายหรอกแต่มันลงทุนแฮงหลาย ใช้เวลาหรือว่าจ้างคนงานมามัดยัด ก้อนเฮ็ดจั่งซี้
อบเครื่องมาเครื่องอบให้มันอ่อนมันเน่า
มันหลายขั้นตอนแล้วก็เพื่องเฮาก็บ่ซื้อดอกมีอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมาหมัก มาอบ มายัดก้อนแล้วก็จั่งเป็นนึ่งฆ่าเชื้ออีกโน่นนี่นั่นอีกเด้ หลายขั้นตอนก็เข้าใจอยู่ แต่บ่มีก็ปลูกมา ห้าปีแล้วเนาะปีแล้วก็ได้กำไรแปดร้อยปีนี้สิบ่ได้ฮอดทุน บ่ได้ครึ่งทุน ได้ว่า ว่ามันร้อนมันก็เริ่มเริ่มสิเย็นลงแล้ว
เย็น มันหมอกลงมันเริ่มเย็นแล้ว
อืม พอเริ่มสามทุ่มไปแล้วก็ เริ่มอากาศเย็นแล้วพี่น้อง แต่กลางคืนผัดเดือนเต็มอันเดือนดาวเต็มฟ้า แต่มันเดือนมืดเด้เนี่ย มันเป็นเดือนดับเนาะ แต่ว่าวางเว้นนี่ผัดคล้ายๆคือฝนอยากตกนี่แม่มืดครึ้ม
ครับน้ำไปเย็น
อากาศอยากร้อนกลางเว้นน่ะ พอดึกๆมาอากาศเย็น แต่บ่มีก็ยังบ่ได้นอนเปิดพัดลมได้ซุมื้อนี่ มันยังอากาศเย็นอยู่เนาะ
ยังนอนตุ่มผมอยู่เนาะทำมาเนาะ
เนาะยังนอนตู้ผ้าห่มอยู่บ่ฮะ
สองขันสามขันอยู่เนาะ
นางปุ๊กกี้ ฮะ สวัสดีเร็วๆ สอนมาสวัสดีสิ
อืม
นางปุ๊กกี้
สอนให้มันหาอะไรเขียนก่อนแม่คันให้มันมานะ
อืม มาทำแบบนั้น
เมื่อไป เมื่อ ไปใช้กระแลนตามอืม เจ้าหน้าที่หลงป่าหลงทาง เดี๋ยวเขาสิขโมยเอาไปอีก
เอ๊ะหนุ่มคน
บ่ ว่าแต่เห็นคนย่างไปใช่กะ ตามก้นไป คันอยู่ติดถนนนี่รถเหยียบตายแล้วจะบอกให้ เข้าใจไหม อันพูดแต่เข้าใจไหม <laughs> เลือกตาเบิ่งอีกได้ทำ เลือกตาอีกกินบอนกล้วยกล้วยทอด บ้านเฮาพี่น้อง ว่าแต่สองทุ่มสามทุ่มแล้วเงียบกิ๊บ
อ้าวใช่ไหมแม่มันบ่อยากใช่ไหม
นอนมาแล้วคำมา
ได้ยินแต่เสียงจิหลีจีซอนห้อง
ดู
อยู่บ้านน้ำนี่กะตะกี้แต่สวรรค์นอนผู้เดียวซุมื้อน้องเมยมานอนเพราะอากาศมันเย็นเด้ สบายสบายก็บ่ได้เป็นตาย้านดอกมันกะ เงียบสงบเนาะ อันนี้นะอยู่ไร่อยู่นาเด้พี่น้องเมื่อก่อนกับบ้านอยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านมันซุมื้อบ่เป็นตาอยู่แล้วกลางเว้นก็ขี้ฝุ่นไง่ง่องรถหลายติดถนนใหญ่ บ่เป็นตาอยู่ อยู่ไร่อยู่นาสบายมันเงียบสงบ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ซุมื้อนี้ไผก็นิยมออกมาอยู่ไร่อยู่นาเมื่อก่อนน่ะบ่ได้เป็นตาอยู่ในแถวนี้เป็นป่ารก
ปลามาเจาะเนาะทำ
เนาะซุมื้อนี้ เขาถิ่มฮอดบ้านฮอดเรือนเจ้าของหัวออกมาอยู่ไร่อยู่นาแต่ว่าปีที่แล้วมีหมาจอกมาพี่น้องหมาจิ้งจอก
ทำมามาเจาะของ
เออมันมามามาจากเถื่อนะ สองเถื่อหรือสามเถื่อ
ตัวเดียว
บ่เธอเดียวแล้วมาอะไรเธอนะ
ทั้งๆที่บ่เคยมาแบบ
มันกับเขาชวนเพราะ
เป็นสิบปีแล้วปีที่แล้วมา แต่ว่าปีนี้พังเบิ่งเนี่ยถามมันมามันสิมาช่วง
ละลาย
เออช่วงนี่แหละมีนาเมษา บ่ฮู้มันหากินไก่หรือมันมาหยัง บ่ หึ มันสิฮ้องจอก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 
ช่วงหนาวๆนี่แหละแม่ เขานั่งพิงไพ่เล่นอยู่เอ้ยเมย
มันสิออกหากินกลางคืน
ช่วงหนาวแล้วเนาะพิงไฟอยู่เนาะไปเด้อ ตอนพิงไฟน่ะมันมานะ
ปีนี้ก็ยาอันหนาวยาวเลย เนาะ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่
เฉยอีก
อาบน้ำได้ทำ
โอ้มาเฉยนะ
ขอยังบ้านได้อาบน้ำ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดีมันกินบ่
เยอะ
สบายดี
สบายดี
มันบุกเก่งแล้ว
สบายดี สบายด
มันกินแล้วคนกินบ่บัดนะแต่อย่างเขาปากมาแล้ว
ี เมื่อเร็วๆ ไม่กินนะจ๊ะ ไม่กินมันบ่กิน มายังสิกินกล้วย
กินเยอะนะใส่มาเนาะ
อะลง เมื่อบ่ เมื่อแม่ เร็วๆ